50 ปีการก่อเกิดโคนมอาชีพพระราชทาน
นานนานนานที่พ่อทำเพื่อเรา พ่อทำเพื่อเราคนไทย สิ่งใดที่ดี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พ่อก็หามาให้ เรื่อยมา บัวตัวแดงยืนข้างกล่องสีขาวบอกถึง เรื่องราวที่มีค่า ใจเพียงกล่องนม แต่นี่คือความห่วงหา คือความห่วงใยที่พ่อให้เรา สิ่งที่พ่อหวัง คือหวังให้เราทุกคน มีความสุขทุกแห่งหน แข็งแรงทั้งกายและใจ ร่างกายสมบูรณ์ ไม่มีโรคภัย พวกเราคนไทยโชคดีที่มี